Welcome to Italy ค่ะ เห็นเดวิดน้อยไหม ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่อิตาลีนะคะ เราอยู่ที่ดูโอโมนั่นเองค่ะ เมืองมิลานค่ะ เป็นไง สวยไหมอันนี้วันแรกของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง กินไอติมตอนอากาศ 7 องศามั้ง6 องศานี่ร้านนี้ค่ะร้านนี้
แต่ก็อยากนะแสงมันได้นะ
เดี๋ยวจะพาไปร่องเรือนะคะ ถึงแล้วเกาะเวนิสค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือกันโดล่านี่ นั่งได้ 6 คนก็คือเรือลำหนึ่ง120 ยูโรค่ะ นั่งได้ 6 คน นี่อันนี้เป็นผู้ร่วมทริปของเราค่ะ
สวยมากๆค่ะ
ตากล้องไปไหนคะ ตากล้องใช่ค่ะไม่เห็นตากล้องอ่ะตากล้องช่วยแพลนให้ดูหน่อยนะคะว่ารอบๆบรรยากาศเป็นไงบ้าง มื้อเที่ยงค่ะ เรามากินสปาเกตตี้หมึกดำที่ร้าน
ซอสหมึกดำ
ซอสหมึกดำสปาเกตตี้หมึกดำ What the fuck? กำลังจะกลับนะคะ ไปขึ้นฝั่งค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเวนิสนะคะ ดูสิดูวิวสิเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พามาเที่ยวที่หอเอนปิซ่านั่นเองค่ะ ดูสิคะยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยสวยมากๆเลย หอเอนปิซ่าเขาบอกว่านะคะ เป็น แหล่งกำเนิดนะคะของนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังกาลิเลโอใช่ไหมใช่ไหมคะเขาบอกว่า หอเอนเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะคำนวณในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลก ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก เขาโยนหินนะคะ จากก้อนเล็กก้อนใหญ่ลงมาลองเขาจะพิสูจน์ในเรื่องของแรงโน้มถ่วง ใช้ในเรื่องของการทดลองนะคะ ที่หอเอนปิซ่านี่เอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ่ายตรงจุดไหนเนี่ย มันจะได้ภาพที่แบบว่าสวยที่สุด เดี๋ยวให้ตากล้องสาวสวยของเราแพนให้ดูก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในหอเอนปิซ่าแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังคิดภาพอยู่ค่ะว่าจะถ่ายยังไงนะคะ ให้ภาพแบบไม่เหมือนดูสิคะเห็นไหมเห็นไหม ใช่
สวยมา
สวยมากท่ายากก็เยอะ
ก ได้ยากก็เยอะสุดๆค่ะ
ใช่อุ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้ยืนกันตัวเก่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่ที่อิตาลีนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวที่โคลอสเซียมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสนามกีฬาที่เขาบอกว่าสร้างเมื่อปี 80 คศ 80 แล้ว ซึ่งนับไปนับมาก็ แก่กว่าอายุเราเยอะมาก แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะสร้างด้วยนะคะ หินอ่อนทั้งหมดเลยดูสิคะ เป็นไง ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำพุเทวีนั่นเองค่ะ ตรงนี้เห็นไหม เขาบอกว่าเชื่อกันว่านะคะต้องโยนเหรียญแล้วก็อธิษฐาน เวลาโยนก็คือต้องโยนผ่าน ให้ผ่านหัวใจใช่ไหม ให้ผ่านหัวใจ
ไปขวา
จากขวาไปซ้าย เพื่อที่จะได้กลับมากรุงโรมอีกครั้งค่ะ สวยมาก สวยมากๆมันเป็นรีวิวเนาะเผื่อใครอยากมาจะได้มาดูว่าช่วงเวลาอิตาลีเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็เผื่อให้ทุกคนแบบว่าตามรอย พวกเราเซเลบไม่ใช่
ท้องฟ้าสีครามนะคะ สวยสด งดงาม
อันนี้ก็จะเป็นบันไดสเปนนะคะ ที่เวลาคนเขามานะเขาก็บอกว่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้ เพราะว่าเหมือนกับว่าพระเอกหนังกับพระเอกกับนางเอกมาถ่ายละครสักเรื่องนึงค่ะของบ้านเขาเนี่ยแหละแล้วก็มากินไอติมแมกนัมแล้วก็มาถ่ายตรงนี้เหมือนเกาหลีอะค่ะ ก็คนก็ไปติดตามชีวิตดารา
มันบุพเพสันนิวาส
ใช่ประมาณนั้นดูสิแต่ว่าคนเยอะค่ะ
ก็จะแบบเราก็จะมาย้อนรอยตามซีรีส์หรือหนังของเขา
ใช่เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งเหมือนเดิม ที่หายไปนี่ไม่ไปไหนนะคะช็อปอย่างเดียวค่ะ
You care a lot for the living. Take a better place for you and for me. You and in every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry.